For every word you said.
เอาละครับก็ต้องขอ กราบสวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้กันได้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ผม QXMDC Channel ยาฮูแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันไม่ใช่ วันนี้เราจะมาแจก mod ใน Minecraft pojavlauncher เวอร์ชัน 1.12.2 EP ที่ 2 นะคะจาก EP ที่แล้วที่เราทำไปนะครับก็เสียงตอบรับค่อนข้างดีอยู่นะครับ ยอดวิวก็เยอะอยู่ไลค์ก็พออยู่นะครับก็ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ติดตาม 11 Subscribe ด้วยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับผมว่า ต้องขอบคุณนะโอเค แล้ววันนี้เรามี mod มาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Baby ซึ่งมีชื่อว่า Loli Mod Loli Mod Texture Font นะครับ หรือถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ยูต้าไอแคลนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแจกกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกคลิปหน้านะที่จะแจกก็คือโลลิ mod นะครับ นี่ก็จะมีอุปกรณ์พวกดาบเดิบโต๊ะคงโต๊ะ craft ของโลลิ แล้วก็จะมีน้องโลลิที่เป็นน้องตุ๊กตาน้อยตาลาซึ่งจะมีหลายแบบให้เราเลือกเล่นนะครับ ซึ่ง mod โลลินี้ที่ผมไปเจอมาก็คือ ตอนแรกไม่ได้ จะทำหรอกไม่ได้จะลงด้วยซ้ำอ่ะ แต่เห็นว่ามันดูแบบดูแบบก็น่ารักดีแล้วก็ยังมีอันต้าเฟอร์นิเจอร์ของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่ผมอยากได้ก็คือญี่ปุ่นนี่แหละแบบ ถึงมันจะมีแค่นี้แต่ว่าเฮ้ยเท่นะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็มา นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น spawn ของจะมีอยู่3 spawn นะครับ แล้วก็จะมีพวกของต่างๆไม่ว่าจะเป็น Achievement Light หรือว่าแฟนซิน มันก็จะมีทั้งโต๊ะเตียงนอนมีเตียงนอนด้วยนะครับเป็น แม็กกินโลลินะครับเราลองวางดู ปั๊บนี่ก็จะเป็นเตียงนอนตาล่าเป็นนี้มีรองเท้าด้วยนะครับ ก็อัน mod นี้เหมาะสำหรับผู้ติดตามที่เป็นผู้หญิงนะใครที่เป็นผู้หญิงเหมาะมาก add-on นี้ โอเค ต่อไปเรามารีวิวน้องโลลิกันนะส่วนอันนี้คือ Battle Suit นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อ โอเค สาเหตุที่ทำไมถึงลงมาทำไมตอนแรกผมกะจะเอา mod ปืนมารีวิวด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าผมมีน้องสาวไง ก็ถือว่าวันนี้ทำเพื่อน้องสาวแล้วกันนะครับผมก็เน้นก็คือปกติก็ทะเลาะกับมันบ่อยๆนะครับก็ขอมาแบบ ทำเพื่อน้องสักวันหนึ่งละ กันนะครับ mod นี้มันก็เล่นอยู่นะคะ mod โลลี mod เนี่ยมัน แนะนำให้ผมแจกตั้งแต่เปิดช่องแล้วอะตั้งแต่ผมเคยสอนลง pojavlauncher ผมเล่น pojavlauncher บ่อยมาก คือมันแบบได้ความได้ feel เหมือนเราเล่นบนคอมไงถึงว่าบางทีมันจะ lag ก็เหอะ เดี๋ยวเราขอหยิบของก่อนนะครับไปเดี๋ยวหยิบของกันเลย ซึ่ง add-on นะคะมันจะไม่แบบเป็นสิ่งมีชีวิตนะแบบมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นตุ๊กตาแบบไว้ประดับแบบนี้แบบ ชิคุอันโลเนะแบบน่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับคือผมทำ add-on นี้เพื่อนน้องนะครับโอเคน้องสาวนะ โอเคนี่ก็จะเป็นแนวแบบตุ๊กตาน้อยนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดหลายแบบเหมือนกันนะซึ่ง เวลาเราทุบโมเดลก็จะแบบนี้เลยนะครับก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมปรับ F1 ก่อนนี่โมเดลก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีความน่ารัก ความ3มิติแล้วก็ 3D หน่อยๆนะครับโอเค ส่วนใครที่อยากได้นะครับก็กดเข้าไปที่ลิ้งค์ใต้ล่างใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสอนลงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสอนลงกันเลยไป เอาละครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดเข้ามาที่Google Chrome นะครับหรือกดที่ลิงก์ของผมก็ได้นะครับแล้วพิมพ์ว่า Minecraft 1.12.2 Texture Pack นะครับ Texture Pack 9 Minecraft หรือจะกดที่ลิงก์ของผมก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทิ้งเป็นลิงก์นะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่เว็บอันแรกเลยนะครับโอเคไป หลังจากนั้นมันก็จะเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับโอเคก็รอโหลดสักครู่นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นให้นี่ครับ การตกแต่ง NPC แบบโต้ตอบของคิคุอโนเนะนะครับโอเคใครที่แบบจะกดที่ลิงก์ของผมก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนไปสุดๆเลยครับเลื่อนไปครับยาวๆครับยาวครับยิงยาวครับโอเคหลังจากเราเลิกยิงยาวเลยนะครับมันก็จะ มีขึ้นนะครับว่า นี่นะครับมันจะมีทั้งหมด ลิงก์เดียวนะครับเป็นของเวอร์ชัน 1.12 นะครับโอเคเมื่อเราดาวน์โหลดกันเสร็จสรรพแล้วนะครับแล้วก็มาตรงนี่อันนี้คือแอปที่ใช้เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับส่วนอันนี้คือ Megafile Mod 4นะครับโอเคหลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ ZArchiver เลยนะครับแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด โอเค นี่นะครับลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวเราติ๊กให้ดูนะครับลิงก์นี่อันนี้เลยนะครับ โอเคล่ะแป๊บนึงนะครับหลังจากนั้นก็ให้กดจะตัดหรือ Copy ก็ได้ผมขอ Copy นะครับหลังจากนั้นก็ไปที่ Android Data หลังจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่จุด3จุดไข่ปลาตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่การตั้งค่า กดไปที่ข้อ3นะครับข้อ3หลังจากนั้นก็เปิดอันที่2อันที่3อันที่4อันที่5อันที่6นะครับพอเปิดเสร็จแล้วก็โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเจอคำว่า pojavlauncher นะครับก็ให้เข้าแอปกันก่อนนะครับหรือว่าใครลงแอปไม่เป็นก็ไปที่คลิปเก่าผมได้นะครับ โอเคหลังจากนั้นหรือใครลง mod ไม่เป็นก็คลิปเก่าได้เลยครับหลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปนะครับฟอนต์แล้วกดไปที่ Minecraft แล้วเราจะเจอคำว่า mod แล้วก็วางไปเลยโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดเข้าเกมได้เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน บ๊ายบาย